มีการเปลี่ยนแปลงครับพี่น้องสำหรับเสียงพูดที่ใช้งานร่วมกับ VoiceOver ใน Developer Beta ตัวทดสอบใน iOS17 Beta ที่ 2 กันนะครับ
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากบริการหมอคอม 1414 plus นะครับผม 1 กรกฎาคมช่วงบ่ายออกนอกบ้าน ตอนเย็นน้องมดลัตติกรนภาโชตโทรหาผมนะครับ บอกว่าพี่ครับลองเข้าไปที่การตั้งค่า ลองเข้าไปที่การช่วยกันเข้าถึง จากนั้นไปที่หัวข้อ VoiceOver แล้วก็ที่เสียงพูด แล้วก็หัวข้อนี้ครับผม
Siri หัวข้อ
เราก็มาที่เสียงพูด เราเลือกเป็น Siri หรือจะเป็นกัญญา หรือจะเป็นนาริสานะครับ สิ่งที่น้องมดบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลง พี่ลองลบเสียงเก่าออกแล้วโหลดใหม่กันดู ผมก็ลบแล้วครับ พบว่า
แก้ไข ปุ่ม ไทย ไทย หัวข้อ เลือกอยู่ เสียงหนึ่งใช้ 376.3 เมกะไบต์
นี่แหละครับ เสียง 1 ตอนนี้ใช้เหลือประมาณ 380 เมก และเสียง 2
เสียงสองใช้ 380.4 เมกะไบต์
เนี่ย 370 380 เมกเนี่ยแหละครับ จากของเดิมที่ขนาดเนื้อเสียงเกิน 400 เมกะไบต์ 400 ต้นๆ กับ 400 ปลายๆ นะครับ ตัวขนาดของไฟล์เสียง Siri ที่ใช้งานร่วมกับ VoiceOver ในเสียงพูดนี้เล็กลงครับผม แต่เล็กลงแล้วมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร อย่างที่หนึ่งเลยครับ ผมเจอบั๊กเลยเดี๋ยวผมจะหมุนโรเตอร์
แก้ไข เริ่มต้น ตัวบรรจุ ภาษา ไทย ไทย
ไทย ไทย ค่าเริ่มต้น
นะตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้ Siri เสียงหนึ่งนะครับ
เลือกอยู่ เสียงหนึ่งใช้ 376
ปุ๊บ376 แล้วเมกะไบต์ก็ยังไม่ยอมอ่านเหมือนเดิมครับผมเนี่ย
เสียงสองใช้ 380
ก็คือก็ยังไม่ยอมอ่าน เดี๋ยวลองเคาะไปใช้เสียง2ให้ฟังครับ
เลือกอยู่ เสียง2ใช้ 380
คือเมกะไบต์ยังไม่ยอมอ่านนะครับผมสำหรับตรงนี้ก็เหมือนเดิมแล้วกันสำหรับถึงอัปเดตมา แต่เดี๋ยวไป เทียบกับเสียง2ก่อนแล้วกัน เสียงตองเสียง2นะครับ เสียงตองเลยเสียง2โฮมออกมา
FaceTime แตะ2ครั้งเพื่อเปิด
เราไปฟังคำว่า podcast กันดีกว่า
ด็อกโทหน้าที่1การตั้งกระเป๋าสตางค์บ้าน สุขภาพ ทีวี พอดโกส
พอดโค้ด
แตะ2ครั้งเพื่อเปิด
นะครับ แล้วไปฟังเดี๋ยวขออนุญาต
หน้าที่ 2จาก2ด็อกโทหน้าที่2 Read for the blind Test flight Feedback Taking Scale Zoom
เนี่ย
Taking Scale
จะเป็น talking นะอันนี้ talking scale ไม่ใช่
แตะ2 ครั้งเพื่อเปิด
taking scale
Zoom Clubhouse Freeform Facebook Messenger นิยาย เด็กดี ท็อป2เรท แตะ2 ครั้งเพื่อเปิด
Tap to read
YouTube ราฟิตเนส
ฟิตเนสอ่านถูกแล้ว
แตะ 2ครั้งเพื่อเปิด
เสียงภาษาไทย Siri เสียง2เสียงผู้หญิงยังมีการอ่านเพี้ยนเยอะ แต่น้องมดบอกว่าพี่ลองเสียงผู้ชายกันครับเดี๋ยวลองเสียงผู้ชาย
การตั้งค่าทำงานการตั้งค่าไทยไทยเสียงหนึ่งใช้3
กลับไป กลับมาที่
เลือกอยู่เสียงหนึ่งใช้
เสียงหนึ่งเสียงหนึ่ง
376
เสียงหนึ่งแล้วลองกลับไปอ่านนะครับ
ไฟล์ dog หน้าที่ 2 Read for the blind beta
อันนี้เป็นเลสเลยเนาะ
แตะ 2 Test flight feedback
เทสไฟอ่านดี
แตะ 2ครั้งเพื่อ Sking Scale แตะ2 Sking Scale
เอาอันเนี้ย talking อ่านยังงงอยู่
แตะ 2ครั้งเพื่อเปิด Zoom Clubhouse Freeform Facebook Messenger นิยาย เด็กดี แท็บ2 Read
อันนี้อ่าน tap to read แล้ว
แตะ 2 ครั้งเพื่อเปิด
tab 2 read แล้ว tab 2 read
YouTube ไร Fitness
ฟิตเนสอ่านไม่อ่านฟิตเอทแล้วฟิตเนสแล้ว
แตะ 2ครั้งเพื่อเปิด Folder Utility 10เคล็ดลับ
เคล็ดลับเดี๋ยวลองไปอ่านหน้า
แตะ 2ครั้งเพื่อหน้าจอโฮมน็อกหน้าที่การตั้งค่ากระเป๋าสตางค์บ้าน
พอดแคสต์
สุขภาพ ทีวี พอดแคสต์ แตะ 2ครั้งเพื่อเปิด
เอ๊ะ ทำไมเสียงนี้เขาอ่านพอดแคสต์ Tap to read ตรงเนาะ ก็อาจจะยังมีการแก้ไขและอัปเดตการทำงานของเสียงพูดที่มาใช้ร่วมกับ VoiceOver สำหรับเพื่อนๆคนตาบอดผมมีการบันทึกหน้าจอไว้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะเข้าไปที่
แถบการตั้งค่าทำงานการตั้งค่าโน้ตทำงานอยู่โน้ตทำโน้ตการตั้งค่า
โน้ต เดี๋ยวให้อ่านในโน้ตนะ ปึ๊บ
แชร์ปุ่มอื่นๆปุ่มเสร็จสิ้นปุ่มวันที่2กรกฎาคม2000
พอดี ในส่วนของคนข้างตัวกับผมเนี่ยไปทานกาแฟที่ร้านหนึ่งก็เลยมีการเขียนข้อความนี้ใน Facebook แต่คัดลอกข้อความในเฟซมาเท่านั้นนะครับผมก็ไปร้านแกลเลอรี่กาแฟดริปนะครับที่หอศิลป์กรุงเทพนะครับ
โน้ตช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยกาแฟดีๆสักแก้วชีวิตก็จะสดใสไปทั้งวันเราเริ่มต้นด้วย ATO เปียเย็นรับรสดอกไม้ขาวตามด้วยความสดชื่นสวยสีตรัสจากนั้นแก้วที่2แม่จันใต้ร้อนรสหวานละมุนใดๆคือได้เจอพี่เอหนึ่งในเจ้าของร้านที่ใจดีมากๆและเป็นกันเองสุดๆหากเพื่อนๆอยากลองกาแฟดีๆสักแก้วเชิญร้านนี้ได้เลยจ้ะตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
อันนี้คือ
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึง
ผู้ก่อตั้งร้านนี้ชื่อพี่เอกับพี่ปินะครับผมแต่เราก็ไปเจอพี่เอมาเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนไปใช้เสียงของ
แถบสลับแอปการตั้งค่าทำงานการตั้ง
เสียง2
เสียง2ใช้
เลือกอยู่เสียงสอบ
และให้คุ
โนแถบสลับแอปโน้ตทำงานอยู่โน้ตทำงาน
ณฟังข้อความเดียวกัน
เริ่มต้นรูปแบบโน้ตช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยกาแฟดีๆสักแก้วชีวิตก็จะสดใสไปทั้งวันเราเริ่มต้นด้วย ATO เปียเย็นรับรสดอกไม้ขาวตามด้วยความสดชื่นคือซีตรัสจากนั้นแก้วที่สองแม่จันใต้ร้อนรสหวานล้ำอุ่นใดๆคือได้เจอพี่เอหนึ่งในเจ้าของร้านที่ใจดีมากๆและเป็นกันเองสุดๆหากเพื่อนๆอยากลองกาแฟดีๆสักแก้วเชิญร้านนี้ได้เลยจ้ะตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
อันนี้ก็
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึง
ลองฟังแล้วก็วิเคราะห์กันเองนะครับว่าชอบไม่ชอบแต่เอาความรู้สึกส่วนตัวคือเสียงผู้ชายรู้สึกมีการปรับประมาณหนึ่งละ แต่เสียงของผู้หญิงยังมีการอ่านเป็นห้วงๆและบางคำยังอ่านสู้ไม่ได้นะครับผม แต่ว่าขนาดไฟล์เล็กลงทั้ง2ตัวนะครับสำหรับเสียงพูด Siri เสียง1และเสียง2ที่ใช้งานร่วมกับ VoiceOver หลายคนอาจจะถามว่าแล้ว บั๊กเดิม มีการอัปเดตตัวเนื้อเสียงแล้ว
FaceTime Ghost Spotlight พบ8 รายการสร้างโน้ตสอเสือ
สปอตไลท์มาครับ สอเสือปุ๊บ
สอเสือผลการค้นหา สตา
สระอา เนี่ย
สระอา
สระอายังอ่านแปลกๆอยู่ ยังไม่อ่านเนี่ยครับ ไม้เอก ไม้โท สระอี สระอี ไม้หันอากาศ อะไรอย่างเงี้ย ในส่วนของสระอุอย่างเงี้ยครับผมสระอือเนี่ย
สแ
อันนี้สระเอนะ
ส
เขาอ่านอย่างเงี้ย ก็บนแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดตัว
สระอาสอเสือ
สอเสือ
วอแหวน
ก็อ่านกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายโดยที่เราไม่ต้องตั้งค่าเหมือนเดิม แต่ว่ายังรู้สึกว่ามีปัญหาไม่ว่าจะเดี๋ยวลองเปลี่ยนไปใช้เสียงหนึ่ง
แถบสลับแอปสอเสือตำแหน่งโน้ตทำงาน
เดี๋ยวเปลี่ยนไปใช้
โน้ตแถบสโน้ตช่องป้อนข้อช่องป้อนข้อโน้ตทำงานอยู่สอเสือเลือกอยู่
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับสักครู่หนึ่งโฮมออกมาก่อนแล้วก็
สอเสือ แถบสลับโน้ตโน้ต
อ้าว
โน้ตทำงานการตั้งค่าทำงาน
การตั้ง เข้าการตั้งค่าแล้วก็
เลือกอยู่เสียงเสียงหนึ่งใช้
เสียงหนึ่งปุ๊บ
เลือกอยู่เสียงหนึ่ง FaceTime Podcast Spotlight ยอยักษ์
ลองไปที่คีย์บอร์ดนะครับ ยอยักษ์วอแหวน
วอแหวน วอแหวนผลการค้นหาสอเสือ
ก็อ่านได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวลองลุ้น
สระอา
สระอาอ่านชัดอยู่ครับ ไม่อ่านเหมือนเดิมไม่เอก ไม่โทก็เหมือนกันครับสระอิสระอีสระอือ ในส่วนของสระอุอะไรเงี้ยไม่หันอากาศไม่อ่านเนะเดี๋ยวลองสระเอ
เซ
เซ เซ
ดอเด็กเซ
อันนี้คือสระเอนะ คือเขาก็ต้องบอกว่าตอนนี้เป็น Developer Beta ที่ 2 นะครับ ยังไม่เป็นสำหรับเป็น Public Beta ตัวทดสอบสำหรับคนทั่วไป แต่ว่าพอมีการอัปเดตเราก็นำข้อมูลมาบอกกันว่าเขาก็เริ่มมีการปรับแก้แล้วก็อาจจะมีการพัฒนาขึ้นทีละนิดหนึ่งนะครับสำหรับตอนนี้ก็เป็นการอัปเดตข้อมูล ของผมเนี่ยทำสื่อวันที่ 2 กรกฎาคมแต่ว่าข้อมูลนี้ก็ได้การอัปเดตจากน้องมดรัตติกรขอขอบคุณมากๆเลยที่ส่งข่าวตั้งแต่ 1 กรกฎาคมนะครับ แต่พอดีดึกแล้วผมก็เลยอาจจะยังไม่ได้ทำเป็นข่าวด่วน ก็นำข้อมูลมาฝากกันว่าใครที่เป็นสายชอบลองก็ Developer Beta 2 สำหรับ iOS17 ก็ลองลบเสียงนะครับ วิธีการลบก็เดี๋ยวขออนุญาตปึ๊บ
สอเสือช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขวอแหวนแถบทีวี
ขออนุญาตปึ๊บ ปึ๊บไปที่การตั้งค่า
แตะ 2ครั้งเพื่อเปิดหน้าจอการแถบสลับแอปการตั้งค่าการตั้งค่าทำงานอยู่การตั้งค่า
ไปที่การตั้งค่าปุ๊บ มาที่การช่วยการเข้าถึงมาที่ voice over มาที่เสียงพูด แล้วก็มาที่ Siri นะครับ ปัดขวามา
Siri แก้ไขไทยเลือกอยู่เสียง2ใช้ 380
อย่างเช่นผมอยู่ที่เสียง 2 ถ้าคนของคุณเนี่ยยังเป็น400 กว่าเมกอยู่ให้ 1 นิ้วปัดขึ้น
เปิดการตั้งค่าแต่ละเสียง
เนี่ยอันนี้คือของใหม่เลยที่เพิ่มเข้ามา ผมไม่แน่ใจว่าตั้งแต่ iOS17 ตัวทดสอบไหม แต่ว่าก็ตอนนี้คือมีเมนูนี้ขึ้นมา
เปิดการตั้งค่าแต่ละเสียง
เปิดการตั้งค่าแต่ละเสียงนะครับ แต่ว่าเข้าไปก็ยังเป็นแค่การพูดให้ฟัง แต่อนาคตก็คงจะมีการตั้งค่าย่อยๆของแต่ละเสียง แต่ตอนนี้เขาเพียงแค่ใส่เมนูเข้ามาก่อนนะครับ ปัดขึ้นอีก
ตัวอย่างการอ่านออกเสียง
เนี่ยตัวอย่างการอ่านออกเสียงก็คือการตั้งค่าแต่ละเสียงเนี่ยก็มีแค่ ตัวอย่างการอ่านออกเสียงเท่านั้น ปัดขึ้นอีก
ลบ
เนี่ยก็จะมีเมนูลบนะครับผม ถ้าใครไม่ขึ้นลบก็อาจจะต้องไปเปลี่ยนเป็นเสียงกัญญาหรือนาริสาก่อน แล้วก็ค่อยย้อนกลับมาที่ตรงนี้เพื่อลบ แต่บางคนก็อาจจะรอสักระยะหนึ่งเพราะว่าผมมีทดสอบ Developer Beta เนี่ย สองเครื่อง เครื่องหนึ่งเนี่ยลบได้แล้วก็โหลดได้เลย อีกเครื่องหนึ่งเนี่ยลบยังไงก็ยังไปดาวน์โหลดตัวเนื้อเสียง 400 กว่าเมกทำอย่างนั้นประมาณหลายรอบมาก บางทีรอข้ามวันอ้าวได้เฉยเลยโดยที่ไม่ต้องทำอะไรก็มีนะครับแต่ว่าก็ยังต้องแนะนำเหมือนเดิมคือใช้เสียงกัญญาเป็นมาตรฐานกลางไว้ก่อนก็ดีนะครับ พอเจอลบแล้วก็ 1 นิ้วแตะ 2ครั้งลบแล้วก็โหลดใหม่ แต่ว่าบางครั้งก็ยังเป็น 400 กว่าเมก แต่บางครั้งก็กลายเป็น 300 เมกแล้วนะครับ ก็ลองไป ศึกษาล่วงหน้ากันโดยการฟังอย่างนี้กันก่อนสำหรับเพื่อนๆโดยทั่วไปนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายลองก็ลองลบแล้วก็ดาวน์โหลดใหม่ได้ แต่ว่าเพื่อนๆที่รอการมาของ iOS17 ก็ไม่กี่เดือนแล้วนะครับ เหลือประมาณ 2-3 เดือน แต่เราในส่วนของบริการหมอคอม 1414 พลัสผมสิริโชคนะครับ ก็จะนำข่าวสารดีๆ อย่างนี้มาฝากกัน ใครเจอเรื่องราวดีๆ การอัปเดตใหม่ๆ ก็แจ้งกันได้นะครับ อย่างเช่นน้องมดรัตติกรต้องขอขอบคุณกับข่าวๆที่มาอย่างรวดเร็วกันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกับผมสิริโชค บริการหมอคอม 1414 พลัสฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าดีช่วยบอกต่อแชร์ต่อกับความรู้ดีๆ อย่างนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม